สำหรับคดีนี้ก็สืบเนื่องจากเด็กนะฮะซึ่งวันนี้เราสอบปากคำไปแล้วสามรายนะครับเด็กทั้งสิบคนเนี่ยวันนี้เราพบว่า ถูกล่วงละเมิดทางเพศทั้งหมดนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำอนาจารทั้งการทำชำเรานะครับนะก็เกิดก็สืบเนื่องจาก ในส่วนของครูนะครับที่สอนเรื่องการ การกระโดดเชือกนะครับนะก็ใช้ วิธีการทำให้เด็กเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ สนิทใจนะครับก็อาศัยโอกาสเหล่านี้นะครับในการล่อลวงเด็กแล้วก็ใช้โอกาสแบบนี้เข้าใกล้ตัวเด็กโดยเด็กไม่ทันระวังตัวนะครับก็ล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับ และเพราะฉะนั้นจากการตรวจพบนะครับนะโดยผู้ปกครองเนี่ยได้นำมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชา ซึ่งต้องเรียกว่าการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับวันนี้เนี่ย ไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะครับนะวันนี้สถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ย มีมากขึ้นนะอายุของเด็กก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมีสถานการณ์ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับท่านผบตรเนี่ย เน้นหนักเน้นหนักให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับนะวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ตั้งศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวนะครับป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์ขึ้นมานะครับโดยมีท่านพลเอกรอยอิงคไพโรจน์นะครับรองผบตรเป็นผู้จัดการศูนย์นะครับวันนี้ไว้สามฐานความผิดด้วยกันนะครับก็คือ พรากไปเพื่อกระทำอนาจารนะครับกระทำอนาจารต่อเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็กระทำชำเราต่อเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีต่างกรรมต่างวาระนะครับซึ่งรับโทษหมดหนักนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่าในส่วนนี้เนี่ย การขยายผลต่อวันนี้ท่านผู้จัดการหรือท่านผู้ว่าการนะครับนะได้สั่งให้การขยายผลในเรื่องการสอบสวนต่อนะเพื่อดูในเรื่องของการนำไปสู่การค้ามนุษย์นะว่ามีการนำคลิปต่างๆเนี่ย ขึ้นไปอัปโหลดแล้วมีการนำไปแสวงหาประโยชน์หรือนำไปเผยแพร่เพื่อจำหน่ายหรือไม่นะครับถ้าพบว่ามีการแสวงหาประโยชน์นะก็จะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้ผมต้องฝากถึงผู้ปกครองนะครับนะต้องชมเชยผู้ปกครองในกรณีเหตุดังกล่าวนะครับวันนี้ผู้ปกครองต้องไม่อายนะครับนะเด็กต้องไม่อายนะผู้ปกครองต้องลุกขึ้นมา เป็นหลักให้ลูกๆต้องลุกขึ้นมาปกป้องมาสู้นะครับให้ลูกๆนะครับเป็นวิธีการที่ถูกต้องในวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น
มีประชา แฝงครอบครัวเยอะมากนะคะเป็นทั้งประชากรแฝงแล้วก็ประชากรที่อยู่ในพื้นที่เองนะซึ่งคณะทำงานของเรา
ให้ผู้ปกครองไว้วางใจ คือถ้ามีอะไรก็สามารถ
การเลยนะครับโดยฝ่ายสืบสวนเนี่ย ให้สืบสวนดูว่าพฤติการของนะครับ
มาตลอด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคดีแบบเนี้ย จะเป็นประเภทแบบเจอจ่ายจบ ช่วยว่าเอ่อ ต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเรื่องมันถึงโรงพักแล้วเนี่ยหรือถึงอะไรแล้วเนี่ยต้องให้เป็นเยี่ยงอย่างอาจจะไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าชุมชนสำคัญที่จะเข้าไปถึงโรง
ให้ผู้ปกครองไว้วางใจ คือถ้ามีอะไรก็สามารถ